นี้เริ่มต้นกันที่ที่รัฐสภาก่อนนะคะ วันนี้มีการประชุมวุฒิสภาค่ะ หารือแก้ปัญหาประเทศขึ้นแล้ว โดยสวส่วนใหญ่ที่เข้าร่วมเป็นสวสรรหา เสนอให้ใช้กลไกสภาแก้ปัญหาหาทางออกประเทศ ไปติดตามกับคุณสกลจินดาวันรายงานสดเข้ามาค่ะ
ครับคุณลิตาครับรองประธานวุฒิสภาก็ยืนยันนะครับว่าจะนำข้อสรุปที่ได้จากการหารือของที่ประชุมวุฒิสภาในวันนี้นำไปใช้ในการแก้ไขวิกฤตของประเทศนะครับขณะที่สวสรรหาส่วนใหญ่ก็เสนอให้ว่าที่ประธานวุฒิสภาแต่งตั้งนายกคนกลางครับ การประชุมนอกรอบนะครับของสมาชิกวุฒิสภาเพื่อหารือเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาทางการเมืองตามที่นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานวุฒิสภาปฏิบัติหน้าที่ประธานวุฒิสภาเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีโดยนายสุรชัยระบุนะครับว่าหากปล่อยให้สถานการณ์ความขัดแย้งเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆอาจทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์และสุ่มเสี่ยงต่อความรุนแรงจึงได้เรียกประชุมนอกรอบเพื่อระดมความคิดเห็นของทุกคนและนำข้อมูลไปกำหนดเป็นแนวทางแก้ไขวิกฤตโดยจะมุ่งไปที่การนำความสงบกลับคืนสู่ประเทศชาติเร็วๆอย่างไรก็ตามนะครับนายตรีด่านไพบูลย์สว ลำพูนเสนอยติให้มีการประชุมลับเพราะมองว่าปัญหาบ้านเมืองเป็นเรื่องละเอียดอ่อนควรหารือและคิดให้ตกผลึกก่อนจึงจะเปิดเผยต่อสาธารณชนไม่เช่นนั้นจะไม่ร่วมหารือและเป็นการป้องกันภาพลักษณ์ของวุฒิสภาที่จะเสียหายด้วยและในที่สุดนะครับ นายตรีก็เดินออกจากห้องประชุมไป ทั้งนี้สวที่แสดงความคิดเห็นนะครับส่วนใหญ่ในช่วงแรกเป็นสวสรรหาซึ่งแสดงความคิดเห็นไปในทำนองเดียวกันที่จะให้ใช้กลไกของวุฒิสภาในการแก้ไขปัญหาและให้ประธานวุฒิสภาหารือกับองค์กรต่างๆโดยเฉพาะนายไพบูลย์นิติตะวันสวสรรหาที่ขอให้ประธานวุฒิสภาเสนอชื่อบุคคลที่เหมาะสมเพื่อดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพื่อรักษาประโยชน์และความมั่นคงความปลอดภัยของประเทศโดยไม่จำเป็นต้องหารือกับคู่ขัดแย้งเพราะมีผลประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกัน
ของเหล่าสมาชิกวุฒิสภา จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการเรียกประชุมนอกรอบขึ้นในวันนี้ เพื่อระดมความคิดเห็นของสมาชิกทุกท่านเพื่อนำข้อมูลที่ได้ ไปไปกำหนดเป็นแนวทางในการแก้ไขภาวะวิกฤตแห่งชาติในครั้งนี้ โดยมีความมุ่งหมายที่จะคืนความสงบสุขให้กับพี่น้องประชาชนโดยเร็วที่สุด
จึงในส่วนผมจึงขอให้ท่านประธานวุฒิสภาทำหน้าที่เสนอรายชื่อนายกรัฐมนตรีส่วนผมจะทำหนังสือถึงท่านประธานเพื่อที่จะขอร่วมรับผิดชอบต่อการเสนอนี้แต่ถ้าเพื่อนสมาชิกท่านใดเห็นด้วยก็มาร่วมเซ็นชื่อได้
ส่วนบรรยากาศที่บริเวณด้านหน้าอาคารรัฐสภานะครับมีแนวร่วมของกปปสทยอยเดินทางมาปักหลักชุมนุมเพื่อรอฟังการประชุมของวุฒิสภาโดยนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปสนะครับก็มีรายงานล่าสุดว่าขณะนี้นำมวลชนออกจากสวนลุมพินีเดินทางมาถึงที่หน้าสำนักงานสหประชาชาติและขณะนี้ก็ได้เดินทางมาถึงหน้าอาคารรัฐสภาแล้วและอยู่ระหว่างการทักทายกับมวลชนขณะที่บริเวณด้านหน้าประตูทางเข้าของอาคารรัฐสภามีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารคอยดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดครับ นายสุรชัยบอกนะครับว่าจะนำข้อเสนอที่ได้เรื่องของการไปหารือกับตัวแทนองค์กรต่างๆที่มีอำนาจก็จะเริ่มมีการเดินสายหลังจากนี้แล้วนะครับแล้วการประชุมจะเสร็จสิ้นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมแล้วนายสุรชัยก็จะลงมาแถลงความชัดเจนของการหารือในวันนี้ครับคุณลลิตาครับ